To Move H ด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลนี้นะคะก็เป็นงานโฆษณาดีๆที่หลายคนก็คงจะชื่นชอบนะคะแต่ว่านอกจากนี้นะคะพูดถึงเรื่องของการผลิตสินค้านั้นนะคะก็มีการมอบรางวัลสำหรับสินค้าที่มีคุณภาพตามมาตรฐานด้วยนะคะซึ่งเจอไฮค่ะก็เข้ารับรางวัล Prime Minister Business Enterprise Award สองพันสิบสี่ นะคะตอกย้ำมาตรฐานสากลในสินค้าอาหารสุนัขส่งออกค่ะด้วยรางวัลแบรนด์ไทยยอดเยี่ยมค่ะ
รางวัล Prime Minister Business Enterprise Award สองพันสิบสี่ หรือ PM award สองพันสิบสี่ เป็นรางวัลสูงสุดของรัฐบาล ที่มอบให้แก่ผู้ประกอบการธุรกิจส่งออกดีเด่น เพื่อแสดงถึงความเป็นเลิศของคุณภาพและมาตรฐานของสินค้า และบริการไทยในตลาดโลก ซึ่งในปีนี้มีบริษัทที่ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัล สี่ร้อยสิบสี่ บริษัท และมีบริษัทที่ได้รับรางวัลทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด บริษัทใน เจ็ด ประเภทสำหรับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ในฐานะผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารสุนัขเจอไฮเป็นหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด บริษัทที่ได้รับรางวัล PM award สองพันสิบสี่ สาขาแบรนด์ไทยยอดเยี่ยม โดยมีนายสุขวัฒน์ ด่านสำสุข รองประธานคณะผู้บริหาร ซี พี เอฟ รับมอบรางวัลจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงเจอไฮได้นำวัตถุดิบชั้นดีมาตรฐาน ซี พี เอฟ ที่นำไปผลิตอาหารโคนมาเป็นส่วนผสมผลิตเป็นอาหารสุนัข ด้วยนวัตกรรมในการผลิตที่ทันสมัย เทียบเท่ามาตรฐานการผลิตอาหารมนุษย์
ที่เราวางไว้เนี่ยคือมองสุนัขดั่งมนุษย์เขาเป็นสมาชิกคนหนึ่งไม่ใช่เป็นสัตว์เลี้ยงนะเขามีลักษณะคือเขาเหมือนคน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีสิ่งที่ทำให้เจอไฮจะมีการวิวัฒนาการพัฒนาสินค้าของเขานอกเหนือจากสิ่งที่เราทำมาตลอดสิบปีเต็มนี้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นโอกาสที่เจอไฮได้เข้ามาสู่วงการได้อย่างรวดเร็ว
ที่ผ่านมาเจอไฮยังได้รับรางวัลการบริหารสู่ความเป็นเลิศประจำปี สองพันสิบ จากสำนักงานรางวัลคุณภาพแห่งชาติ และได้รับการรับรองมาตรฐานการสร้างความรับผิดชอบของผู้ประกอบการต่อสังคม สี่ ปีติดต่อกัน ซึ่งตอกย้ำถึงมาตรฐานและคุณภาพของผลิตภัณฑ์เจอไฮเป็นที่ยอมรับในตลาดโลก
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่เน้นย้ำเรื่องของคุณภาพในมาตรฐานสากลด้วยนะคะสำหรับคนที่รักสุนัขนั้นนะคะก็คงจะวางใจได้แล้วก็เชื่อมั่นนะคะเรื่องของคุณภาพแล้วก็อาหารที่จะมอบให้กับสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรานะคะเอาละค่ะนอกจากนี้นะคะมาดูกันที่เรื่องราวของพฤติกรรมของคนทุกวันนี้กันบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าทุกวันนี้ค่ะเราทุกคนนะคะก็จะเห็นได้ว่าใส่ใจเรื่องของสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นนะคะหลายคนค่ะเลือกที่จะทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็บางคนนั้นเลือกเครื่องดื่มนะคะที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะอย่างเช่นดิฉันเองเนี่ยก็เลือกน้ำดื่มนะคะที่เป็นน้ำผึ้งมะนาวทุกเช้าเลยนะคะแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีในสังคมออนไลน์แหละค่ะว่าน้ำผึ้งมะนาวหรือว่าน้ำมะนาวน้ำเลมอนเนี่ยนะคะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะก็เลยทำให้มีผู้ประกอบการละค่ะที่ เห็นช่องว่างโอกาสตรงนี้แล้วก็อยากจะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ด้วยการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Lemon Hub ค่ะ เป็นแฟรนไชส์นะคะ เป็นแฟรนไชส์น้ำมะนาวค่ะ อีกแบรนด์หนึ่งที่ต่อยอดมาจากโดนัทในแบรนด์ที่หลายคนรู้จักก็คือ Daddy Do นะคะ แต่ว่าธุรกิจนี้แบรนด์ไทยแบรนด์นี้มีกลยุทธ์อะไรที่น่าสนใจลองไปติดตามกันดูค่ะ
Daddy Do โดนัทสายพันธุ์ไทยแท้ที่สร้างแบรนด์ขึ้นด้วยฝีมือของหนุ่มไทย อย่างปีเตอร์ทวีผลเจริญ ซึ่งกล้าออกมาท้ารบกับแบรนด์โดนัทเจ้าใหญ่ ที่ผูกขาดตลาดในไทยมานานอย่างมิสเตอร์โดนัทและดังกินโดนัทรวมทั้งแบรนด์ดังมาใหม่อย่างคริสปี้ครีม หลังสร้างแบรนด์โดนัทจนติดตลาด Daddy Do ก็ไม่หยุดที่จะขยายลายธุรกิจโดยมองเห็น